ในประวัติศาสตร์ ไทยคือมหาอำนาจในอาเซียน
ให้พี่น้องรับทราบนะครับ พี่น้องเชื่อไหมในประวัติศาสตร์แล้วประเทศไทยของเราคือมหาอำนาจในภูมิภาคอาเซียน สมัยก่อนไม่ได้เรียกอาเซียน เรียกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พี่น้องไปดูประวัติศาสตร์ได้เลยประเทศไทยคือมหาอำนาจของภูมิภาคนี้ แต่ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า มันทำให้ประเทศไทยถดถอยลง จากมหาอำนาจของอาเซียนกลายเป็นประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งที่ไร้ระเบียบวินัยและมีแต่การโกงครับพี่น้อง ผมอยากพี่น้องภูมิใจนะฮะ ผมมีโอกาสทานข้าวกับนักการทูต นักการทูตเขายังชมเขายังอึ้ง บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าสามร้อยกว่าปีที่แล้ว ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในย่านนี้ที่ส่งทูต จากสยามหรือจากอยุธยา ไปยังประเทศฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ วงการทูตเขายังตกตะลึงมันสะท้อนว่าเราคือมหาอำนาจของภูมิภาคนี้ และให้พี่น้องได้ภูมิใจนะครับว่าสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ประเทศไทยเป็นประเทศแรกๆของเอเชียที่มีทางรถไฟ ญี่ปุ่นยังต้องมาดูงานประเทศไทยของเรา แต่ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเราเฮงซวยมากเลยครับพี่น้องเอ้ย